สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับแก๊งมิจฉาชีพหรือว่าขโมยขโจรเนี่ยค่อนข้างชุกชุมมากเลยนะครับ บางเหตุการณ์เนี่ยก็เกิดขึ้นโดยที่เราเนี่ยไม่ได้คาดคิดเลยครับ โดยนะครับเรื่องนี้นะครับจะมีน้องผู้หญิงคนนึงเนี่ยอายุแค่ ยี่สิบห้า ปีนะครับได้มีการขับรถนะครับเป็นรถ Honda hrv สีดำครับก็ขับไปที่ห้างรัชดานะครับชื่อห้างเดอะสตรีทครับโดยทั้งเธอเนี่ยบนรถนะครับก็จะมีน้องแมวอยู่ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่ามอร์ตี้นะครับทั้งเธอก็กะว่านะครับขับรถไปเนี่ยแวะซื้อกาแฟแป๊บหนึ่งนะครับโดยเธอนะครับจอดรถเนี่ยบริเวณหน้าห้างนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับก็หลังจากที่เธอจอดรถนะครับเธอคิดว่าเออเนี่ยเปิดแอร์ไว้แป๊บหนึ่งแล้วกันลงไปซื้อกาแฟแป๊บเดียวไม่เป็นไรเพราะว่ากลัวแมวของเธอเนี่ยจะไม่มีอากาศหายใจหรือว่าร้อนนั่นเองนะครับคิดว่าแป๊บเดียวคงไม่เป็นไรนะครับหลังจากที่เธอจอดรถนะครับแล้วก็เดินเข้าไปในห้างเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับก็มีนะครับกลุ่มขโมยนะครับโดยทราบที่หลังนะครับว่าคนที่ขโมยรถเธอไปเนี่ยเป็นหญิงเหมือนกันนะครับอายุเนี่ยสามสิบหกปีนะครับได้มีการนะครับเปิดประตูแล้วเข้าไปขับรถเธอเนี่ยออกไปเลยนะครับโดยนะครับหลังจากที่เธอเนี่ยเห็นอย่างนั้นนะครับคุณน้องผู้หญิงเจ้าของรถที่อายุยี่สิบห้านะครับเห็นดังนั้นเนี่ยก็ได้ตะโกนนะครับเพื่อให้คนเนี่ยมาช่วยนะครับผู้ที่ได้ยินนะครับก็จะเป็นพวกของรปภนะครับหรือคนพลเมืองดีต่างๆแถวนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาช่วยนะครับโดยนะครับมีพี่รปภคนนึงเนี่ยได้มีการทุบกระจกรถนะครับจนแตกฝั่งของคนขับนะครับแล้วก็พยายามให้คนที่ขโมยเนี่ยหยุดรถนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับแล้วทางรปภหรือว่าทางยาพี่ยามนะครับก็ได้นำสิ่งกีดขวางเนี่ยมาขวางนะครับในเรื่องของทางออกต่างๆเนี่ยแต่ว่าป้าคนนี้นะครับหรือว่าพี่ผู้หญิงคนสามสิบหกคนที่เป็นขโมยคนนี้ก็ได้ขับรถนะครับฝืนออกไปนั่นเองนะครับก็หลังจากนะครับที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมานะครับก็ได้มีคนหลายๆคนเนี่ยช่วยกันตามหานะครับและบางคนเนี่ยก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องของน้องแมวด้วยนะครับเกี่ยวกับคนรักสัตว์เนาะบางคนเนี่ยกังวลว่าเออเนี่ยคนที่ขโมยไปเนี่ยจะทำอะไรกับแมวหรือเปล่าจะแบบจับแมวแล้วก็เหวี่ยงออกจากรถหรือเปล่านะน้องแมวเนี่ยเออไม่รู้อิโหนเหน่อะไรเนี่ยน้องแมวเนี่ยจะต้องสูญหายหรือแบบจะต้องมาโดนรถชนหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยขับรถไปกลางถนนแล้วอยู่ก็หยิบน้องแมวเหวี่ยงออกมาเนี่ยมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับด้วยความที่ว่านะครับทางห้างเนี่ยให้ความร่วมมือเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับการตรวจสอบหรือว่าการตามสืบของตำรวจเนี่ยก็เลยค่อนข้างรวดเร็วนะครับและอีกอย่างนะครับด้วยว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถค่อนข้างใหม่นะครับป้ายแดงอยู่เลยเนี่ยทำให้มีระบบป้องกันขโมยหรือว่าระบบติดตาม จี พี เอส เนี่ยที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยได้มีการจับกลุ่มนะครับคนที่เป็นขโมยคนนี้ได้อย่างแบบ รวดเร็วเลยนะครับโดยการจับกลุ่มเขานะครับจะจับกลุ่มได้แถวๆย่านลาดพร้าวนะครับโดยนะครับหลังจากการจับกุมเนี่ยก็ได้พบว่านะครับผู้หญิงวัยสามสิบหกปีคนนี้มีอาการทางประสาทนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการรับรักษาเนี่ยมาอย่าง ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเว้นการรักษาเนี่ยมาหนึ่งปีแล้วนะครับโดยทางญาติเนี่ยได้มีการนำห่อยานะครับเกี่ยวกับเรื่องของจิตเวชเนี่ยของพี่ผู้หญิงวัยสามสิบหกปีคนนี้ที่ขโมยรถเนี่ยมาให้กับทางตำรวจนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าพี่ผู้หญิงคนนี้มีอาการทางจิตจริงๆ เพื่อว่าโทษเนี่ยอาจจะได้เป็นโทษอีกแบบหนึ่งนะครับอาจจะไม่อุกอาจมากนะครับก็ในปัจจุบันนี้นะครับก็จับกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าทางตำรวจเนี่ยได้นำยาตัวนี้ไปตรวจพิสูจน์อยู่นะครับว่าเออเนี่ยพี่ผู้หญิงคนนี้มีอาการทางจิตจริงหรือเปล่าแล้วก็ตรวจเกี่ยวกับประวัติของการรักษานะครับแต่ในข้อนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเขาเนี่ยมีอาการทางจิตแล้วเขาจะไม่ต้องรับโทษหรอหรือว่ามีอาการทางจิตก็ต้องรับโทษอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับสภาพทางจิตของคนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะครับเข้าใจว่าต้องได้รับโทษเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าโทษอาจจะแบบเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกับว่าจะต้องไปรักษาตัวและห้ามแบบออกมาจากโรงพยาบาลกี่ปีกี่ปีอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับถ้าเกิดเป็นคนไหนเนี่ยมีความรู้หรือความเห็นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับเพื่อเป็นความรู้ที่ถูกต้องให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ครับก็หลังจากนะครับที่เหตุการณ์นี้ถูกแชร์ไปในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับก็มีคนเนี่ยมาคอมเมนต์หรือมาแสดงความเห็นเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับและหลายคนนะครับก็อย่างที่อธิบายไปนะหลายคนเนี่ยเขาค่อนข้างรักสัตว์เนาะเขาก็กลัวว่าเอ้ยเนี่ยน้องแมวจะเป็นอะไรหรือเปล่าหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นกับน้องแมวหรือเปล่านะครับก็ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่จับกลุ่มได้นะครับก็พบน้องแมวเนี่ยอยู่บนรถปกตินะครับไม่ได้หายไปไหนหรือว่าไม่ได้รับอันตรายเลยนะก็ safe เรียบร้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้องแมวและบางคนนะครับก็ให้ความเห็นว่าเออเนี่ยความจริงน้องผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยก็ประมาทด้วยแหละเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องหยุดรถนะหรือว่าดับเครื่องรถนะแต่น้องผู้หญิงคนนี้ไม่ดับเครื่องรถไงเขาเลยได้ขโมยรถออกไปได้แบบง่ายๆเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเนี่ยลงไปทำธุระเนี่ยไม่ว่าจะนานหรือว่าแป๊บเดียวเนี่ยเราสมควรที่จะดับรถอยู่นะในกรณีที่เนี่ยที่เรามีสัตว์เลี้ยงอยู่ข้างในเนี่ยเราก็ต้องวางแผนมาก่อนสิว่าเราเนี่ยจะไปนานไหมถ้าเกิดว่าไปแค่แบบนาทีสองนาทีเนี่ยก็ดับเครื่องไปไม่เป็นไรหรอกแมวแบบอาจจะอยู่ได้แหละไม่ถึงขั้นแบบ ทรมานหรือว่าเสียชีวิตหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปซื้อนานเนี่ยเราก็ต้องวางแผนสิว่าเออร้านตรงนี้อาจจะไม่เหมาะเราจะต้องแบบไม่กินไหมหรือว่าแบบไปที่หมายก่อนไหมแล้วค่อยแบบกลับมาเคลียร์รถเราก่อนดีกว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นความเห็นส่วนหนึ่งนะครับของในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ครับในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะผมเนี่ยแทบจะไม่เคยเลยนะครับที่จะติดเครื่องรถทิ้งไว้แล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีคนอยู่ข้างในนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปทำธุระแล้วเราก็ต้องมีการวางแผนอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดว่าเราจะไปซื้อกาแฟแป๊บเดียวผมก็ปิดรถนะครับหยุดรถดับเครื่องรถแล้วก็ล็อกรถนะครับถึงแม้ว่าการไปซื้อกาแฟของเราเนี่ยจะแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีเหมือนกับทำให้ตัวเองเนี่ยติดเป็นนิสัยเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็เป็นการป้องกันเกี่ยวกับการโจรกรรมหรือของสูญหายในกรณีนี้เนี่ยที่อาจเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ขโมยขโจรเยอะจริงๆครับและมาในทุกแบบรูปแบบเลยนะครับบางครั้งเราก็ไม่คาดคิดเนาะว่าเราเนี่ยจอดรถแค่แบบแป๊บเดียวนาทีสองนาทีเองเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์หรอจะมีคนขโมยแล้วหรอทุกวันนี้เนี่ยมีแล้วครับเหตุการณ์เนี้ยเป็นตัวอย่างเลยครับครับถ้าเกิดเป็นคนไหนนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรืออยากแชร์ข้อคิดยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างนี้ได้นะครับ